เราก็ต้องยอมนะต้อง เสียเงินประกันก็ต้องยอมเสียนะครับเนาะผมไม่เราไม่ได้สนับสนุนกลุ่มฮามาสแต่ว่าถ้าทางนู้นเขาต่อรองด้วยด้วยเงินนะฮะในในส่วนที่เรา พอที่จะได้แลกกับชีวิตคนไทยในส่วนตัวผมนะผมก็ว่ารัฐบาลไทยก็อ้าวต้องต้องก็ต้องยอมนะครับเนาะก็ต้องยอมประเด็นเนี้ยเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดอันดับแรกคือเราต้องคิดถึงชีวิตของคนไทยเป็นอันดับแรกสำหรับผมนะผมคิดอย่างนั้นแล้วผมเชื่อว่ารัฐบาลก็น่าจะคิดเอาตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะ ใช่ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นกับนายกทั้งนั้นแหละค่ะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะคิดได้ไหมคะก็จริงๆก็มันพอถึงสถานการณ์เนี่ยก็คือนายกเป็นคนรับผิดชอบแต่มันไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องนายกหรอกเพราะนายกมันไม่ก็ไม่ใช่คนที่มาเป็น คนเก่งหรืออะไรต่างๆคือใครที่ช่วยได้ก็ต้องช่วยนะครับเราไม่ต้องไปสนใจนะครับถ้าเราช่วยได้เนี่ยนะครับเราทำได้เนี่ยก็ต้องทำไปเลยนะไม่ต้องไปรอนายกอยู่แล้วถ้าขืนจะรอแต่นายกก็ไม่มีปัญญานะครับเพราะว่า นายกเขาก็คือนายกเขาก็มีความรู้เขาด้านใดด้าน